สมาร์ททีวี TCL ปัญหา เสียบปุ๊บ โลโก้ขึ้น แล้วก็ดับไฟกระพริบกระพริบกระพริบ ก็ฟังหลายๆท่านที่เขาซ่อม ผมก็วัดดูเมนบอร์ดเบิร์ดอะไรก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ ถ้าเกิดเป็น TCL ที่จอมืด ก็คือกดพยายามอยากจะติด แล้วก็ไปโหมด standby LED เขามักจะขาดเนี่ย backlight นี่เคยขาดไปหนละ ขาดสองหลอดนี้ ก็ซื้อหลอดมาเปลี่ยน ตอนนั้นยังไม่มีอันเนี้ยยังไม่มีกาว UV ผมก็กาวติดเหล็กไปก่อน สรุปไอ้เจ้านี่ก็อยู่ดี ไอ้เจ้านี่ขาดใหม่ ขาดหลอดนึงเขาก็จะมืดขาด สมมุติว่าขาดฝั่งซ้าย มีซ้ายขวา ขาดฝั่งเนี้ยมันก็จะมืดข้าง แต่ส่วนมากก็จะถ้าติดก็จะมีความสว่างข้างเดียว ก็ซื้อหลอดมาเปลี่ยน ผมซื้อมาไว้แล้วล่ะ รู้ว่าอนาคตมันต้องขาด แล้วก็ซื้อ UV กาว UV มาเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ใสๆหน่อย เป็นหลอด 6 โวลต์ LED ชิป 6 โวลต์ ชุดหนึ่งก็สัก 800-900 พันแล้วแต่ ประมาณนั้น สมาร์ททีวีล่ะ TCL ไม่ใช่ LCD TCL ประมาณนี้ จอมืด เปิดปุ๊บ ดับปั๊บ เปิดปุ๊บ ดับปั๊บ ที่หลอด backlight กันเลยครับ